วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตลูกป้อน โอ้ไม่ใช่ลูกป้อน เป็นวัยวีนของฟอพัสกับเลิฟเบิร์ดนั่นเองดูนะว่าจะเป็นยังไง จริงๆอ่ะผมชงอาหารเสร็จผมก็จะไปฝึกเขาป้อนใช่ไหมแต่วันนี้เราจะเอาอาหารมาล่อแล้วก็วิ่งหนีเขาให้เขาบินนั่นเอง ซึ่งตอนนี้นั่นไงเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมตรงปลายช้อนน่ะเห็นไหมเขาอยู่บนโต๊ะจริงๆอ่ะตรงนั้นน่ะจะเป็นที่ที่ผมไปฝึกเขาหรือชงอาหาร แต่วันนี้ผมมาชงอาหารอยู่หน้ากรง กรีนชีคกับซันคอนัวนะ แต่ก่อนที่จะไปรับชม ผมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ไปดูกันเลย เดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่าวัยวีนนี้เอาใจยากสุดๆเลยนะทุกคน นี่นะครับทุกคนจริงๆ จุดตรงนี้ของผมจะเป็นที่ชงอาหาร แต่วันนี้ผมจะล่อให้เขาบินมาเร็ว นี่ไงทุกคนมาเร็ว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 เราจะไม่ให้เขาจับ <laughs> จับได้แล้ว ว่าจะแกล้งเลิฟเบิร์ดสักหน่อยว่าจะแกล้งไอ้ไว้สักหน่อย มาเร็ว มาเร็ว บูเร็ว บูมาเร็ว บูมาเร็ว แกล้งบูต่อทีนี้อ่ะนี่ไง จึ๊บ ไปแล้วทุกคนจึ๊บเห็นไหมเราต้องแกล้งมันเพราะว่ามันเอาใจยาก โอเคครับทุกคนเมื่อกี้เราก็ได้แกล้งไปสักพักหนึ่งแล้วนะ อันนี้เราก็จะไม่แกล้งอีก <laughs> ไม่แกล้งแล้วก็จะให้กินตามปกติเลยนะ จริงๆวัยนี้นะเอาใจมากๆเลยนะทุกคนเห็นไหมดู <laughs> ไม่หันมาเลย จริงๆอ่ะเราวัยวีนนี้ก็ฝึกได้นะ แต่ถ้าอยู่ในวัยวีนผมก็จะงดการฝึกไปอ่ะ แต่จะให้เขาบินมาหาเราแบบฝึกไว้ในตัว แต่จะไม่ลงแบบฝึก3ขั้นตอนเรียกชื่ออะไรผมยังจะไม่ทำนะ เพราะว่าวัยนี้อ่ะเขาจะดื้อสุดๆเลย ให้เขาผ่อนลงกว่านี้เราค่อยฝึกเขาอีกครั้งนึง ดูนะ วัยนี้จะดื้อเอาแต่ใจแล้วก็ร้องด้วยนะ แต่เนี่ยทุกคนฟังเสียงร้องไว้นะ เขาร้องประมาณนี้แหละ แต่ส่วนมากอะเลิฟเบิร์ดจะเสียงดังกว่าฟอร์พัทนะ วันนี้ผมก็ป้อนเขา 10 ml เหมือนเดิมนะ แต่จะเอาครั้งละ 3 ml นะ จริงๆอ่ะช่วงนี้อ่ะเขาจะลดน้ำหนักเพื่อบินนะ แต่วัยวีนนะเอาใจยากมาก บางวันก็กินน้อย บางวันก็ไม่กินเลย แต่บางวันก็กินเยอะ ดูเพื่อนๆ เดี๋ยวค่อยเช็ดครั้งเดียวก็ได้ ดูกินท้องป่องแล้วเนี่ย เราก็จะเช็ดปากแล้วกินท้องป่องแล้วเอาใจยากมากเลยเลิฟเบิร์ด ตอนนี้ฟอร์พัดของเราก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ผมก็จะป้อนแค่ เลิฟเบิร์ดนิดนึง ตอนนี้เราป้อนมา 8 ml แล้วนะ ตอนแรกผมนึกว่าจะกิน 10 แต่หมดนี่ก็น่าจะประมาณ 8 ml แล้ว ก็กินเนี่ยท้องป่องแล้ว เราก็ไม่ค่อยอยากเท่าไหร่ อันนี้จะเป็นฟอร์พัดแต่ ถามว่าวัยวีนเนี่ยฝึกง่ายไหมค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจฝึกยากมากๆเลยนะ ตอนนี้ผมป้อนเสร็จแล้ว เราก็จะเอากลับเข้ากรงหรือตะกร้าให้เพื่อนๆได้ดูนะว่าเขาจะดื้อขนาดไหน ตอนนี้เราก็จะเอาเข้าตะกร้ารังเขาเหมือนเดิมนะ ดูนะรังเขาจะสะอาดมากเลยนะ ยิ่งโตขึ้นไปอ่ะ เวลาขี้หรืออือเขาอ่ะ เขาค่อนข้างที่จะกั้นไว้ได้นะบ้านเขาก็สะอาดอันนี้ก็จะเป็นผ้าผมเพิ่งมาเปลี่ยนแต่ว่าอันนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนไปตอนที่จะหัวค่ำอ่ะแต่เขายังไม่อึเลยแต่เขาอึผมก็เอาเช็ดชู่เช็ดนะเห็นไหมเพื่อนๆการที่เราเอา ลูกป้อนฟอร์พัดกับเลิฟเบิร์ดมาเลี้ยงพอโตแล้วเขาจะเป็นวัยนี้วัยที่กำลังจะโตเป็นวัยวีนนะเขาจะดื้อสุดๆเลยนะดู <coughs> เขาจะตีปีกในกรงด้วยแล้วก็นี่ไงแทะทุกสิ่งทุกอย่างเลยตะกร้าเห็นไหมแทะ ดู แต่ถามว่าอันตัวไหนน่ารักผมให้ทั้งสองเลยนะน่ารักคนละแบบเลยเลิฟเบิร์ดจะตาโตมากๆเลยนะส่วนฟอร์พัดก็ตาเล็กนิดเดียวก็ดื้อไม่แพ้กันเลยนะทุกคน ดื้อไม่แพ้กันเลยดูแต่สังเกตดูง่ายๆนะเห็นไหมเลิฟเบิร์ดจะตัวใหญ่กว่าฟอร์พัดนิดนึงนะปีกก็จะยาวด้วยเห็นไหมปีกจะยาวกว่าฟอร์พัดฟอร์พัดจะ เล็กนิดเดียวเองแล้วก็หางก็เล็กเท่ากันนะดูดิ อันนี้จะเป็นเสียงของเลิฟเบิร์ดนะ เสียงของฟอร์พัดก็จะเป็นเสียงจิ๊บจิ๊บจิ๊บเหมือนนกกระจิบนะเห็นไหม นี่ไง ดูผมมีอะไรจะให้ดูมี นกขี้อิจฉาด้วยนี่ไงนกขี้อิจฉา เห็นไหมทุกคน จะจิกน้องอย่างเดียวเลยแต่ซันคอนัวของเราไม่จิกนะแต่ว่า กินชิคของเราจิกนะทุกคนผมก็จะให้ดูด้วยมีคนแอบกินตัวเดียวเห็นไหม ดูกินเมล็ดทานตะวันนะลิงเน็ตของเราก็เริ่มที่จะหัดพูดแล้วนะทุกคนเดี๋ยวผมจะอัดคลิปตอนเขาพูดนะเวลาเขาพูดนะผมจะอัดให้ทุกคนได้ดู ดูอันนั้นก็กินฝรั่งนะผมให้มะไฟด้วย แล้วก็ข้าวโอ๊ตกับน้ำเขานะที่เขายืนอยู่นั้นเป็นถ้วยน้ำของเขานะ เห็นไหมทุกคนอันนี้อ่ะขี้อิจฉาตัวอื่นมากเลย ดูซันคอนัวของเราก็กิน นี่ไงเพื่อนๆเห็นไหมซันคอนัวของผมอ่ะตรงหน้าอกเขาขนหนามก็เริ่มขึ้นเยอะมากๆเลยนะจากที่ไม่มีขนเลย ดู อันนี้ก็จะเป็นมะไฟกับฝรั่งนะเห็นไหมฝรั่งส่วนมากกินชีสเขาจะกินผลไม้เยอะกว่าซันคอนัวนะ ดูดิอันนี้ผมก็จะให้ข้าวไรกับเขาด้วยนะแต่จะดื้อสุดๆเลย โอเค เราจะมาถึงใน ช่วงวัยวีนของนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนเราก็ให้เขาแทะตามปกติเลยนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่ถามว่าแล้ววัยวีนเวลาเขาแทะให้กำลังเขาแทะหรืออะไรเขาแทะไหมจริงๆผมให้เขาแทะนะเพราะว่าเขาแทะเป็นแล้วเนี่ยจะเป็นแบบนี้ ผมก็จะให้แทะ ถั่วลิสงนะหรือถั่วดินนั่นเองซึ่งถั่วดินหรือถั่วลิสงนี้เมล็ดที่เราปอกออกมาแล้วอ่ะมันจะค่อนข้างที่จะนิ่มแล้วก็ฟุยนะค่อนข้างจะแทะง่ายแต่กะลังอ่ะจริงๆบางคนก็ให้เขาแทะกะลังหรือ กระดองหมึกกระดองนะแต่ผมยังไม่ได้ไปจตุจักรเลยผมว่าจะไปซื้อมาลองให้เขาแทะดูนั่นเองจริงๆแล้ววัยวีนก็รับมือง่ายๆนะเราไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมายฝึกน้อยๆไว้แต่ยังอย่าเพิ่งปล่อยบินอิสระนะเพราะว่าถ้าเขาตกใจเขาเตลิดไปแน่นอนสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาอัปเดตความน่ารักของ ฟอพัส แล้วก็เลิฟเบิร์ดของผมนั่นเองนะทุกคนไม่ได้มีอะไรมากใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรรีวิวอะไรคอมเมนต์ลงใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะดูดิเพื่อนๆจะถึงเวลานอนแล้วเห็นไหมจะแทะตะกร้าเห็นไหม ดื้อสุดๆเลยผมจะบอกให้ <laughs> โอเคครับบ๊ายบาย
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่